ฟีนิพรีเมียมคาฟีนิ่งเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
ต้อนรับสำหรับผู้เข้าประกวด Miss Universe SAMUTSAKHON BUENG KAN 2025 อย่างเป็นทางการครับ
กุลพัฒน์ไทยพันแก้ว Road to Miss Universe SAMUTSAKHON BUENG KAN 2025 กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโท สาขาการจัดการธุรกิจสุขภาพ มหาวิทยาลัยมหิดล ศักยภาพในการเรียนรู้และเติบโตอย่างไม่สิ้นสุด เริ่มต้นด้วยการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ ราวกับ ขอโทษค่ะราวกับว่าได้ศึกษาในจักรวาลของการเรียนรู้ และในอีกอย่างหนึ่งก็คือการดูแลจักรวาลทางชีวภาพ คือร่างกายและสุขภาพของเรา ถ้าหากว่าเรามีการพัฒนาทั้งสองจักรวาลนี้ เราจะสามารถเติบโตได้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จีจี้ จีจี้อันเชอร์ Road to Miss Universe SAMUTSAKHON BUENG KAN 2025 จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีโพลีเทคนิคลานนาเชียงใหม่ Miss Universe ไม่ใช่แค่เวทีของความงาม แต่คือเวทีของพลัง เสียง และความหวัง ผู้หญิงในจักรวาลยุคใหม่ต้องกล้าที่จะแสดงความคิด และยืนหยัดเพื่อตนเอง รวมถึงองค์กร และเป็นแรงบันดาลใจให้โลก จี้เชื่อว่าทุกคน มีพลังของจักรวาลอยู่ในตัวค่ะ แค่เรากล้าที่จะเปล่งแสงนั้นออกมา และวันนี้จี้พร้อมแล้วที่จะเปล่งแสงนั้นเพื่อที่จะไปคว้ามง Miss Universe SAMUTSAKHON BUENG KAN 2025 ค่ะ Miss Universe is more than beauty. It's about being true to yourself, embracing your uniqueness, and using your voice to make a difference. I believe everyone has universe within, and I am ready to shine in mine. Thank you.
นางสาวซาร่า คาซิงกินี Road to Miss Universe SAMUTSAKHON BUENG KAN 2025 ผู้หญิงที่มีคุณค่าในตัวเองคือผู้หญิงที่ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งก็ยืนหยัดขึ้นสู้ด้วยตัวเอง ขอบคุณค่ะ
ยาดา ยาดาสุขสบาย Road to Miss Universe SAMUTSAKHON and BUENG KAN 2025 กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตร วิชาชีพ ปี 1 สาขาการตลาด ที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร ก้าวข้ามขอบเขต กล้าที่จะเป็นตัวเอง นี่แหละค่ะ จักรวาลใหม่ของเรา ขอบคุณค่ะ
ออมสิน ณัฐธิลาสังทอง Road to Miss Universe SAMUTSAKHON BUENG KAN 2025 จบการศึกษาเกียรตินิยมอันดับ 2 สาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ ไม่ใช่แค่ยืนบนเวที แต่ยืนแบบมีตัวตน จักรวาลในแบบคุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบแต่ต้องจริงใจ It's not being perfect, it's about being real. กล้าที่จะเป็นตัวเอง และแชร์พลังดีๆ ให้คนรอบข้างค่ะ Thank you.
ไข่มุก ณัฐพร ทองเจริญทรัพย์ Road to Miss Universe SAMUTSAKHON BUENG KAN 2025 ปัจจุบันกำลังศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนราชินีบูรณะ วันนี้ไข่มุกขอเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ ที่จะกล้าพูด กล้าทำ กล้าแสดงออก ขอบคุณค่ะ
ดีน่าแคโรไลน์สาทองผลค่ะ Road to Miss Universe สมุทรสาครและบึงกาฬ 2025 ปัจจุบันกำลังศึกษาสำเร็จการศึกษาที่ Mahidol International College สาขา Integrated Marketing ค่ะ My new era of universe is begin with me, and I have ready to dedicate all what Miss Universe gonna give me in this new era. จักรวาลใหม่สำหรับหน้า เริ่มต้นที่ตั้งแต่วันที่หน้าเข้ามายืนอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นอกเหนือไปจากนี้นายได้โอกาสไม่มากก็น้อยที่จะทำเพื่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นโครงการ CSR ที่เกิดขึ้น และโครงการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มี New Era of Universe. And I have a trust that if Miss Universe and me was trying to achieve the goal together, not just the life of women will change, but also the world. Thank you.
บัวบุญธลิกา ธนธนากุล Road to Miss Universe สมุทรสาคร บึงกาฬ 2025 จบการศึกษาปริญญาตรีจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จักรวาลยุคใหม่สำหรับบัว คือการที่เราได้ก้าวข้ามผ่าน comfort zone ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราคิดอยากจะทำค่ะ
พลอยไพลินภักดี Road to Miss Universe สมุทรสาครบึงกาฬ จบหลักสูตรผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตาเฉพาะทางค่ะ เงินอาจไม่ใช่ทุกสิ่ง แต่ผู้หญิง อย่าหยุดสวย เพราะว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยความรวยต้องใช้เงินค่ะ ขอบคุณค่ะ
เต้าภูมิภูมิรินทร์วันหวัง Road to Miss Universe สมุทรสาครบึงกาฬ มาที่นี่เพื่อพิสูจน์ตัวเอง คิดจะรัก อย่ากลัวเจ็บ คิดจะก้าวไปสู่จักรวาล ต้องเป็นดาวเด่นของที่นี่
เอาหมดแล้วเหรอ เรืองทิพย์จันทมาพิทักษ์ Road to Miss Universe สมุทรสาคร บึงกาฬ 2025 ขณะนี้ศึกษาอยู่ชั้นระดับปริญญาเอก คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล PhD ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ใบปริญญานะคะ มันคือการศึกษาที่สามารถที่จะเป็น key ทำให้ develop ให้อยู่ในโลกทุกวันนี้ได้ แน่นอนค่ะ การศึกษาไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ใน classroom อย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผ่าน experience ของเราได้ การศึกษาเป็นเหมือนรองเท้าเพียงคู่เดียวนะคะ ที่จะทำให้เราวิ่งเข้าสู่ในโลกปัจจุบันได้ Learning never stop, neither should you. Thank you.
ครีมสีนุชโรจน์ศรีธรรม Road to Miss Universe สมุทรสาครบึงกาฬ 2025 จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่ 6 นิยามของคำว่าสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ครีมอยากจะเป็นตัวแทนนำเสนอความสวยในรูปแบบที่หลากหลาย อยากจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอิทธิพลและแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาหรือสไตล์ไหน คุณสามารถสวยได้ในแบบของตัวคุณ
สุนิชากลิ่นหอม Road to Miss Universe สมุทรสาครบึงกาฬ 2025 จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี สวย มั่นใจ พร้อมใช้ พร้อมทำงาน พร้อมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และวันนี้ตุ๊กตาก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะเป็นคนใหม่ เพื่อไปสู่จักรวาลยุคใหม่ The New Era of Miss Universe.
สวัญญาสื่อเจริญสม Road to Miss Universe สมุทรสาคร บึงกาฬ 2025 จบจากคณะการแพทย์บูรณาการสาขาแพทย์แผนไทยประยุกต์ จากมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี เวที Miss Universe ในวันนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เวทีประกวดความงาม แต่เป็นเวทีของผู้หญิงยุคใหม่ที่กล้าที่จะคิดนอกกรอบ ขอแค่เรากล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะพัฒนา
แอมมี่ สุธีพรเจริญชัย Road to Miss Universe SAMUT SAKHON BUENG KAN 2025 สำเร็จการศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ ภาควิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี The New Era of Miss Universe ในวันนี้ จักรวาลจะไม่ได้หาแค่คนสวยอย่างเดียวต่อไป แต่จะเป็นใครก็ได้ที่กล้าคิด กล้าเปลี่ยน กล้าเป็น จักรวาลยุคใหม่ อาจจะเป็นคนธรรมดาที่มีหัวใจไม่ธรรมดา ล้มแล้วสามารถลุกขึ้นใหม่ และก็ก้าวต่อไปตามความฝันและศรัทธาของตัวเอง วันนี้แอมมี่ยิ้มแล้วก็แข็งแกร่งมาเพราะหัวใจของแอมเองค่ะ คำถามคือทุกคนพร้อมหรือยังที่จะปลดปล่อย Universe ในตัวเองออกมา ขอบคุณค่ะ